แต่ปัจจุบันหวังผิงเป็นผู้สนับสนุนหลักของตระกูลหวังเขาให้ลูกพี่ลูกน้องแต่ละคนยืมเงินได้คนละ สามพัน หยวนเพื่อที่จะได้เอาไปเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง เมื่อเจียงเสี่ยวไปรู้เกี่ยวกับสถานการณ์นี้เขาก็ยิ้มอย่างชื่นชม เขาตกลงที่จะขายแฟรนไชส์ให้แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ให้ส่วนลดหรือลดค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ใดๆและปฏิบัติต่อพวกเขาเสมือนเจ้าของแฟรนไชส์รายอื่น แม้ว่าคนพวกนี้จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาก็ตาม หากคุณต้องการเริ่มต้นธุรกิจคุณก็ต้องมีทัศนคติแบบผู้ประกอบการก่อนหากต้องการทำธุรกิจคุณต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของการทำธุรกิจให้ได้ ธุรกิจก็คือธุรกิจการช่วยเหลือก็คือการช่วยเหลือ นี่ถือได้ว่าเป็นบทเรียนแรกที่เขาจะสอนลูกพี่ลูกน้องของเขา หลังออกจากร้านโยผินแล้วเจียงเสี่ยวไปก็ไปดูร้านข้าวตุ๋นหัวปลาที่กำลังปรับปรุงใหม่ เขาเปิดร้านอาหารแห่งนี้โดยร่วมมือกับหวังชวงและหวังเยเว่ลูกชายลูกสาวของหวังซิ่วไห่ลุงสี่ของเขาพวกเขาลงทุนไปทั้งหมด ห้าพัน หยวนเจียงเสี่ยวไปลงทุน สามพัน หยวนหวังชวงและหวังเยเว่ลงทุนคนละ หนึ่งพัน หยวน ซึ่งมีแผนจะเปิดสาขาหลังจากร้านแรกได้รับความนิยม หลังจากคุยกับลูกพี่ลูกน้องทั้งสองคนได้สักพักเขาก็ไปที่ร้านอาหารหม้อไฟหัวปลาต่อ เดิมที่เขาสัญญาว่าจะเปิดร้านอาหารให้เชฟหลิวแต่ตอนนี้เขาย้ายเชฟหลิวมาที่นี่แล้ว เขาลงทุนเปิดร้านอาหารและให้เชฟหลิวบริหารโดยแบ่งกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับเขา ดังนั้นจึงถือว่าเชฟหลิวเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้ เสี่ยวไปคุณไปอยู่ที่ไหนมา สองสาม วันที่ผ่านมาคุณไม่ได้มาที่นี่เลย เชฟหลิวเห็นเจียงเสี่ยวไปเดินเข้ามาในร้านเขาจึงถามด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวไปยื่นบุหรี่ให้เขาแล้วพูดว่าผมไปเจียงเฉิงสามวันเป็นไงบ้างต้องใช้เวลาอีกกี่วันในการตกแต่งร้านให้เสร็จ เชฟหลิวกล่าวว่าเร็วๆนี้ก็เสร็จแล้วช้าสุดประมาณสิบวัน เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าและพูดคุยด้วยสองสามคำก่อนจะออกไป เขาจะไม่ไปที่ร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงและร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเหอพวกเขามาถูกทางแล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการดำเนินงานภายในร้าน สิ่งเดียวที่ต้องพิจารณาตอนนี้คือแฟรนไชส์หลายร้อยแห่งเหล่านั้นจะทำอย่างไรเมื่อกุ้งเครฟิชจะหมดฤดูกาลในอีก สิบถึงยี่สิบ วันนี้แล้ว ร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงที่ดำเนินการโดยตรงนั้นไม่ได้กังวลอะไรผู้จัดการร้านแต่ละคนก็ดูแลธุรกิจเหมือนที่ผ่านมาเพราะพวกเขาเชื่อว่าเจียงเสี่ยวไปจะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้ แต่ร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเฮิ่นฮั่นแก่งตากตาดออกไปเพราะพวกเขาเป็นร้านแฟรนไชส์และไม่รู้จะแก้ปัญหานี้อย่างไร ทุกวันนี้เจียงเสี่ยวไปและหลินเจียอินไม่ได้อยู่ในออฟฟิศเฝิงเยี่ยนหงจึงต้องรับหน้าที่หนักเพราะเธอต้องรับโทรศัพท์วันละหลายสายทุกวัน ทว่าเจียงเสี่ยวไปก็ไม่เคยบอกว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรให้เธอรู้แล้วแบบนี้เธอควรจะบอกเจ้าของแฟรนไชส์รายอื่นอย่างไร สิ่งที่เราพูดได้ก็คือเราจะแก้ปัญหาให้กับผู้ซื้อแฟรนไชส์หลังจากที่เจียงเสี่ยวไปกลับมา เมื่อเจียงเสี่ยวไปมาถึงโรงงานเครื่องปรุงรสเฝิงเยี่ยนหงก็เพิ่งวางสายจากเจ้าของแฟรนไชส์ไปเมื่อครู่นี้ พี่เสี่ยวไปเจ้าของแฟรนไชส์ต่างก็กังวลกันไปหมดแล้วกุ้งเครฟิชที่หวังผิงไปหาซื้อมาได้เริ่มน้อยลงเรื่อยๆและมีจำนวนไม่มากเหมือนเมื่อก่อนเฝิงเยี่ยนหงกล่าว ไม่เพียงแต่เจ้าของแฟรนไชส์เท่านั้นที่กังวลแต่เธอก็กังวลเช่นกัน หลังจากที่เจียงเสี่ยวไปเข้าใจสถานการณ์แล้วเขาก็กล่าวว่าหากเจ้าของแฟรนไชส์โทรมาถามอีกครั้งก็บอกพวกเขาไปว่าเราจะเปิดตัวเมนูใหม่ที่จะเอามาขายทดแทนในช่วงที่กุ้งเครฟิชขาดตลาดในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้และให้พวกเขาส่งพ่อครัวของที่ร้านมาที่สำนักงานใหญ่ฉันจะสอนทำเมนูใหม่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม เฝิงเยี่ยนหงดีใจมากเมื่อได้ยินคำพูดนี้และถามออกมาด้วยความตื่นเต้นแล้วเมนูใหม่นี้คือเมนูอะไร